สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมร้านBom Racing Box นะครับวันนี้มาส่งงานติดตั้งนะครับวันนี้วันที่ 31 เพื่อนน้องเขาอยากติดกูหยุดนะแต่ว่าเดี๋ยวจัดให้ไม่เป็นไรนะก็ใน โตโยต้า รีโว่ นะครับกล่องคันเร่ง Dino Box Raptor Remap จูนผ่านมือถือขอบคุณครับ รอแป๊บ ตัวบนครับ
แค่ครั้งแรกครั้งแรกเลย
ครั้งแรกมันจะให้ใส่รหัสก่อน04ตัวแค่ครั้งแรกครั้งเดียวเข้าแอปครั้งต่อไปมันดาวน์โหลดให้แบบนี้เลยไม่ต้องใส่รหัสแล้วนะครับเด้งมาหน้านี้อันนี้เป็นหน้าจูนโหมดการขับขี่มี2โหมดที่เป็นคันเร่งไวโหมดที่1กับโหมดที่2โหมดแรก AI กดไป กด on ไฟที่กล่องจะขึ้นตัว A ไฟที่กล่องขึ้นตัวอะไรแสดงว่ามันกำลังทำงานอยู่โหมดนั้น A คือโหมด auto AI ลองเบิ้ลคันเร่งครับ เบาหน่อยไหม
เบา
อันนี้แค่น้ำจิ้มเอาง่ายๆจำเลยโหมดแรกนุ่มนวลอยากซิ่งจัดโหมด2กด on ไฟเปลี่ยนเป็น F อันนี้คือโหมดซิ่งเบอร์0ตอนนี้เป็นรถเดิมอยู่ลองดูรถเดิมหน่อย รถเดิมนะ เอามาสัก100อ่ะลองเบิ้ลครับ นี่เห็นไหมแล้วน้องลองนึกภาพนะอันนี้แค่จอดนะเวลาขับนี่คือตึงแบบชัดเจนเพราะฉะนั้นเห็นไหม มีให้255ระดับ เวลาขับเนี่ยครั้งแรกอ่ะเชื่อเหอะเดี๋ยวเราต้องไปหาระดับก่อนที่แนะนำเดี๋ยวตอนขับออกนะเปิดหน้านี้เอาไว้ ขับไปลูดไปได้เลยเราจะได้หาก่อนว่าเฮ้ยรถเราวิ่งโหลดหนักแบบเนี้ยเราควรจะปรับที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็คือโหมดคันเร่งไวแบบตั้งเองมีสุดให้ 255สุดเลย
เดี๋ยวลองจุดหนึ่ง
นี่ เห็นไหมออกตัวนี่ไม่ต้องกลัวอยู่แน่นอนนะครับ
ลองฟัง
แต่ท้ายอาจจะไม่ได้เดินนะครับเพราะว่ามันไม่มีแรงม้าช่วย
พี่ผมมาส่วนมากผมขับขาผมจะเอาแค่รอบต้นนะพี่รถล่าง
รอบต้นเนี่ยคันเร่งไฟฟ้าตอบโจทย์สุดแล้วนะครับนี่เพราะฉะนั้นโหมดนี้เดี๋ยวลองหาระดับดูเปิดหน้านี้ขับไปจูนไปได้เลยมี2โหมดเท่านั้น A กับ F คันเร่งไวพวกนี้จะเป็นโหมดเสริมอันนี้เป็นเดินหอบลองดูครับ เปิด on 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 เสียงที่1บวกก่อนหนึ่งทีบวกบวกบวก เสียงที่1ยังไม่ดังครับค่อยๆเปิดเสียงอันบนขึ้นมา ลูดเยอะดังเยอะ อันกลางความเร็วเห็นไหมลูดมานิดนึง พอลูดขึ้นจังหวะหอบจะช้าๆเราแต่งเอาเองเราชอบจังหวะรัวจังหวะช้าอยากได้ช้าๆก็เพิ่มมา เห็นไหมถ้าลดลงไป สับรัวๆแต่งจังหวะเสียงเอาเองเวลาเดินหอบอันนี้รูดมานิดเดียวเบอร์3เบอร์4รูดมานิดเดียว เวลาข้างล่าง นิดเดียวพอ อีกนิดนึง โอเค เวลาเดินหอบคือเวลาที่เราเหยียบคันเร่งขับรถอยู่เดินหอบจะหยุดทำงานอัตโนมัติเลยจอดติดไฟแดงยกขาออกจากคันเร่งประมาณ4วิแตะคันเร่งไปทีนึง เห็นไหมมันหยุดทำงาน รอแป๊บหนึ่งประมาณ4วิเดี๋ยวมันหอบเห็นไหมนี่ เวลาจะเล่นอันล่างไม่ต้องไปเล่นละเล่นอันกลางเล่นอันบนแล้วก็เปลี่ยนเสียง เสียงที่3เสียงที่4 เบิ้ล2อะไรประมาณนี้อยู่ที่เราเล่นนะครับ สมมติเราไม่อยากเล่นเดินหอบแล้ว อยากจะปิด กด off ตัวเดียวเลย จบเลย ไม่ต้องไปรูดปิดตรงนี้นะครับ เวลาน้องมาเปิดใหม่ปั๊บมันลั่นให้เลย เห็นไหมเบอร์6โรตารี่ถ้าเสียงมันไม่ค่อยชัดเราก็เพิ่มมา เห็นไหม
อ๋อครับ
เราต้องแต่งเสียงเอานะ
ครับ
มันไม่แน่นอนแต่ละเสียงตั้งค่าไม่เท่ากันไม่เหมือนกันนะครับโอเคโหมดนี้ก็คือโหมดเดินหอบอ่ะเดี๋ยวลองปิดไปก่อนนะโอเคโหมดต่อไปโหมดที่4ครับกันลื่นโหมดนี้เวลาที่เราเปิดคันเร่งมันจะหน่วงกด on ครับ ไฟขึ้น O O คือโหมดกันลื่นนะครับพอเราเปิดเสร็จเรารูดให้สุดเลย ยิ่งรูดเยอะคันเร่งยิ่งหน่วงเยอะ หน่วงไหมเนี่ยเวลาฝนตกถนนลื่นถ้าเป็นคันเร่งที่มันตึงๆอ่ะเราเผลอกดรถมีสิทธิ์หมุนได้ถูกไหม อันนี้ไม่หมุนแม่งแทบไม่ไปเลย <laughs> เห็นไหม
อ่าใช่
ถ้าไม่ใช้ก็ไม่ต้องเข้ามาใช้ครับปิดไปเลยเซตปิดไปเลยอ่ะปิดไปต่อไปครับ Eco ประหยัดน้ำมัน อันนี้คือโหมดประหยัดประหยัดจริงๆโหมดเนี้ยแต่คันเร่งจะหน่วง กดปั๊บไฟขึ้นตัว E E คือประหยัดรูดเยอะประหยัดเยอะ
อ่า ลองดูครับซึ่ง
อ่ะลองดู คันเร่งหน่วงไหม
น่วงน่วงครับ
อยากประหยัดใช่ไหมล่ะต้องไปหน่วงหน่วงไงเฮ้ยแต่โคตรประหยัดเลยนะโหมดเนี้ยจะบอกให้ ยิ่งปรับเยอะยิ่งประหยัดเยอะแต่คันเร่งก็หน่วงเยอะนะครับ
อันนี้ไม่ไปเลย
เนี่ยมันต้องกดลึกหน่อยคราวนี้อยู่ที่เราเลือกใช้แล้วแหละนะโอเคถ้าเราไม่ใช้ก็ปิดไป ต่อไป off smoke นี่โหมดปิดควันดำ map มาเดี๋ยวค่อยว่ากันนะโอเคโหมดต่อไปลูกกุญแจครับ
ได้พี่
โหมดนี้ใช้ได้2แบบล็อกรถบวกรอบล็อกรถคือการขโมยล็อกรอบคือล็อกให้ขับไม่เกินกี่พันรอบ กด on ครับ ไฟจะขึ้น L L หมุน L หมุนแสดงว่ามันกำลังทำงานอยู่อ่ะ ตั้งค่าไว้ที่เลข0เลข0คือโหมดล็อกรถเหยียบมิดเลย
ไม่ไปใช่ไหม
สมมุติจอดปั๊มไม่อยากดับเครื่อง
อ่าได้
เข้าไปห้องน้ำอะไรแบบเนี้ย
ครับ
เราก็ล็อกรถไว้ก่อนแล้วเราก็เข้าพอเราขึ้นรถมาเราก็กด off กด off เสร็จเราก็กลับมากด standby ในโหมดที่เราจะขับนะแต่ถ้าเรากด
อ๋อ
on แล้วเราลูดขึ้นมาเอาสัก40อ่ะ40ก่อน4 50โอ้เหยียบมิดเลย ยังไม่มา มาอีก อ่ะมิดเลย แช่เลยแช่เลย ไม่เกิน 2,000 รอบโอเค อารมณ์เหมือนเพื่อนมายืมรถล็อกแม่งก่อนเลย
อ๋อ
มันเหยียบให้ตายก็ไม่เกินรอบที่เราล็อกไว้
ถ้าเราล็อกแล้วเพื่อนขับออกจากห้างจะโทรศัพท์เรามันก็จะล็อกอยู่งั้นอยู่
มันทำงานแล้วครับเนี่ย
โอเคครับ
สมมติน้องล็อกไว้โหมดนี้ล็อกที่บางเลนขับอยู่ที่นี่มันก็จำค่าไว้แล้วนะโอเคเปิดรูดเยอะก็คือการเปิดรอบเยอะ
อ๋อครับ
รูดสุดก็คันเร่งเดิมเลยมาเต็มนะครับนะอันนี้ก็เอาไว้ใช้แต่ถ้าตั้งค่าเป็นเบอร์0เนี่ย เห็นไหมแต่ถ้าตั้งค่าเป็นเบอร์0ไม่มาเลย นะ อันนี้คือการขโมยนะโอเคปิดไปครับ
อ๋อ
โหมดสุดท้าย RPM lock นี่ อันนี้อารมณ์เหมือนเราเอาไว้แบบทำความเย็นอะเราจะเร่งเครื่องไว้นิดนึงใช่ไหม
ใช่พี่
อันนี้ใช้แทนได้กด on ครับ ไฟขึ้นอยู่รอให้อยู่กระพริบ เราอย่าเพิ่งไปเหยียบคันเร่งนะเอาขาออกกด on หน่อย เดี๋ยวรออยู่กระพริบกระพริบอะไรเห็นไหม
อ่า
บวกไปเรื่อยๆเลย อยากเอาอยากขาอย่าไปแตะคันเร่งนะถ้าแตะคันเร่งมันจะยกเลิกเลยปกติเราล็อกไว้กี่รอบ
ประมาณ1,000ครับพี่
1,100รัวๆไปเลยครับ แล้วก็ดูรอบจนรอบมันขึ้นอ่ะรัวๆไปเลย
ออน
ไปไหมยัง
อ๋อ
ก็เลย
ประมาณ1,000รอบ
เนี่ยเห็นไหม
อ่าใช่ครับ
มันก็เร่งออกมาเร่งมาเห็นไหม
เพราะมันต้องปั้นแอร์ผมคอยเหยียบตลอดเลย
เนี่ยเห็นไหมเราไม่ต้องมาคอยเหยียบเลย
อ่าครับ
ตั้งเสร็จจะไปขี้ไปเยี่ยวไปไหนก็ไปเลยมันก็เร่งของมันเองคราวนี้เวลาจะยกเลิกยกเลิกได้สองแบบแตะคันเร่งเบาๆไปทีนึง ปั๊บ ดูไฟเห็นไหม แตะคันเร่งก็คือการยกเลิกเหมือนกันหรือน้องจะกด off ตรงนี้เลยก็ได้มันก็ยกเลิกให้เลย
ถ้าเราตั้งคาไว้อย่างนี้เวลาเราเปิดมันก็อยู่คาอยู่อย่างนี้
ไม่ครับพอน้องกด
เราต้อง
on ใหม่ นะ
อ๋อครับเราก็ต้องปรับใหม่
คราวนี้ครั้งหน้าเรารู้แล้วของเราขึ้นประมาณ 60-70 เราไม่ต้องบวกแล้วเรารูดเลยพอเรากด
อ่า
on ปั๊บเรารูดเลย รูดไปเรื่อยๆจนมันขึ้นอ่ะ ไม่โดนเอาใหม่รูดไปรูดไป ยังไม่ขึ้นก็รูดไปอีก พอโดนแล้วคราวนี้เราก็ลดเราก็มาลดเอาให้มันขึ้นก่อนเห็นไหม เนี่ยเราก็ลดลงมาเห็นไหม
โอเค
เนี่ยมันก็จะเร็วกว่าดีกว่าไปบวกเยอะๆอะไรแบบเนี้ย
ดีก็เยี่ยม
ใช่เนี่ยเห็นไหมไม่ต้องมาคอยเหยียบเลย เวลายกเลิก นี่ จบ
พอเราแตะอันนี้มันก็ยกเลิกเหมือนกันใช่ไหม
เราแตะก็ยกเลิกเหมือนกันหรือเราจะกดตรงนี้เลยก็ได้นะครับนี่เสร็จแล้วคราวนี้โหมดนี้ยังใช้เป็น
อ๋อ
cruise control ได้นะ
อ่า
โหมดที่แบบเวลาเราวิ่งทางไกลอ่ะเราอยากให้คันเร่งมันเร่งเองอ่ะเนี่ย
อ่าครับ
สมมุติเราเปิดเวลาเราขับรถอยู่ถนนโล่งแล้ว
อ่า
เรากดหน้านี้ อย่ากดหน้านี้ปั๊บ standby หน้านี้เลยให้มันขึ้นแบบนี้สมมุติตอนนี้ความเร็วอยู่70 เราจะล็อกแล้วเรากด
ครับ
on ปึ้งยกขาออกจากคันเร่งเลย
อ๋อมันก็จะ
มันก็ปื้อไปเรื่อยพอเราเจอแยกไฟแดงเราจะยกเลิกเราก็แตะคันเร่งเบาๆไปทีนึง
ไป อ๋อมันก็ออกเลยครับพี่
ใช่เนี่ยลองแตะคันเร่งดูแตะเบาๆนี่ปุ๊บ เนี่ยเห็นไหม แตะปั๊บยกเลิกเลยเนี่ย
เข้าใจ
เดี๋ยวพี่จะสาธิตให้ดูสมมติตอนนี้พี่ขับรถอยู่ เห็นไหมเนี่ยกด on
โอเค
เห็นไหมแตะคันเร่ง จบ ออกจากไฟแดงความเร็วได้ที่ต้องการอยากจะล็อกก็กดปุ๊บยกขาออกต่อเป็นไง
อยู่แบบสบายเลยพี่
1,590โคตรเฟี้ยว
ขับรถไกล
เนี่ยคุ้มไหมคุ้มเลยจบครับเล่นเสร็จปั๊บเวลาเล่นเสร็จทุกโหมดนะเราต้องกลับมา
คุ้ม
standby ที่2โหมดนี้วัยรุ่นน่าจะโดนโหมด 2กดกลับมาทุกครั้งเห็นไหมไฟยังไม่เปลี่ยน
อ่าครับ อ่า
ต้อง off แล้ว on ใหม่ จำไว้เลยเวลาขับรถไฟต้องขึ้นตัว F เท่านั้น
ครับ
นะครับนะสมมุติเราไม่ได้ไปปรับอะไรพอน้องสตาร์ทใหม่ครั้งต่อไปมันก็ขึ้น F ให้เลยอยู่แล้วนะคราวนี้เวลาเล่นเสร็จจะออกแอป ปัดทิ้งแบบนี้ทุกครั้งทุกครั้งนะเวลากดเข้าแอปใหม่
อ่า
มันจะวิ่งดาวน์โหลด0ถึง100การดาวน์โหลด0ถึง100หมายถึงมือถือกับกล่องได้เชื่อมต่อกันแล้ว นี่ มันต้องเป็นอย่างนี้ทุกครั้งจำไว้เลยนะแต่ถ้าสมมุติน้องปัดทิ้งน้องดับเครื่องพอน้องมาสตาร์ทรถใหม่ครั้งต่อไปพอน้องกดเข้าแอป เด้งมาหน้านี้เลย
อ่า
ไม่ดาวน์โหลดเห็นไหมพอน้องปรับปั๊บไฟมันจะไม่เปลี่ยนตามเพราะว่ามันยังไม่ได้เชื่อมต่อ
ครับ
มันยังขึ้นมาหน้าเดิมอยู่แต่เราดับเครื่องไปแล้วไงมันตัดการเชื่อมต่อไปแล้วไงนะครับเพราะฉะนั้นเวลาออก
ครับ
ปัดทิ้งทุกครั้งนะครับนี่จบ เวลาเราจะเข้า เวลาเราจะเข้าแอปเนี่ย เราจะเข้าแค่ตอนที่เราจะปรับจะจูนนะไม่จำเป็นว่าแบบจะขับรถทุกครั้งต้องมาเข้าทุกครั้งไม่ต้อง
อ๋อครับกำลังจะถามเลย
ใช่เราตั้งค่าเสร็จแล้วครั้งต่อไปเราไม่ปรับอะไรแล้วสตาร์ทรถใส่เกียร์ล้อหมุนได้เลยไม่ต้องปรับอะไรแล้ว คราวนี้เดี๋ยวก็เปิดหน้านี้ไว้ก่อนนะครับ
อ่า
ขับไป ค่อยๆลูดหาระดับไป บางที150ตอนขับอาจจะลำบากก็ได้แม่งไว
ผมกลัวมันกระเด้าผมวันนั้นผมลองกระเบื้องมันกระเด้า
มันไว เพราะฉะนั้นลองลดลงมาก่อนก็ได้ลองไล่ดูนะครับโอเคเรียบร้อยครับผม